สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวกลุ่มธาตุดินทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อที่ กดดันหัวใจจริงๆค่ะ เป็นหัวข้อที่ทำให้เรารู้สึกแบบ สร้างความสับสนแล้วก็กังวลใจกับคลิป random หัวข้อกับชาวธาตุดินที่ว่า ความเงียบคือการเลิกลาโดยไม่ต้องออกเสียงใช่ไหม นี่แหละค่ะ คือหัวข้อ random ในวันนี้ ชาวธาตุดินคะจะประกอบไปด้วยกลุ่มคนที่อยู่ในราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ชาวราศีกันย์ลัคนามังกรลัคนาพฤษภลัคนากันย์ฟังได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามา ฟังกันดีกว่าว่าคลิป random นี้อีกครั้งนะคะ ค่อยๆนะ ความเงียบคือการเลิกลาโดยไม่ต้องออกเสียงใช่ไหม เขากำลังเงียบไปหรือเปล่า หัวใจคุณกำลังสับสนกับสิ่งที่เขานิ่งไปใช่ไหม ก่อนอื่นค่ะก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงเงียบไป และเราควรตัดสินใจอย่างไร ไพ่กองที่อยู่ตรงหน้าน้องๆจะเห็นว่าเป็นสีที่ จะแดงก็ไม่แดงจะดำก็ไม่ดำเนาะ อารมณ์ความรู้สึกเนี่ย มันบอกไม่ถูกเหมือนเราในเวลานี้ สิ่งแรกที่เราต้องรู้คือ ตอนนี้ใจของคุณคิดอย่างไร อาจารย์หยิบมาหนึ่งใบนะคะ นี่คือตำแหน่งของหัวใจของคุณที่กำลังเผชิญเหตุการณ์นี้อยู่นะ และอาจารย์จะเปลี่ยนไพ่ค่ะ ไพ่ชุดต่อมานะคะ ในบรรทัดที่1เหมือนกัน จะเป็นราศีเขาและเธอคนนั้น หรือเป็นนักษัตรเขาและเธอคนนั้นนะคะ ให้เราได้ล่วงรู้ว่าโชคชะตากำลังหมายถึงเขาและเธอค่ะ อาจารย์เป็นตัวแทนหยิบให้ชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินจะประกอบไปด้วย3ราศีนะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ชาวราศีกันย์ค่ะอ่ะ เรามาว่ากันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เราไปดูความในใจอารมณ์และความรู้สึกของคุณในเวลานี้ มันเหมือน คุณก็ไม่รู้หัวจิตหัวใจตัวเองนะคะ คุณก็พยายามทำทุกวิถีทางที่คนรักคนหนึ่งจะทำให้กับคนรักคนหนึ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อช่องทางไหน การเป็นห่วงเป็นใยกัน คือคุณพยายามทำทุกแบบที่คนรักคนหนึ่งอะ เงียบไปแล้วเราควรจะต้องทำอย่างไร ไม่ว่าจะประชดก่อนแล้วจะงอนก่อนแล้วนะคะ เหมือนภาพใบนี้ค่ะมันเหมือนกับว่าเรากำลังจะปรุงนะคะ ปรุงแต่งยาพิษหรือ หรือปรุงแต่งน้ำยายาเวทมนต์หรือเรากำลังปรุงแต่งความรักเราก็ต้องทำทุกวิถีทางให้คนรักของเราเนี่ยมันเหมือนว่ามี positive หรือมีพลังงานบวกกลับมาหรือมีเสียงกลับมานะคะตอนนี้ภาพใบนี้มันเหมือนคุณกำลังทำทุกวิถีทางในเรื่องของการติดต่อเขาแต่ตัวคุณไม่ได้มีเต็มตัวนั่นหมายถึงว่าตัวเราก็ไม่รู้ว่าใจของเราจะต้องคิดแบบไหนต้องกังวลใจไหมต้องระแวงหรือเปล่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่าแล้วทำไมเขาถึงเงียบไปเขาจะจากเราไปหรือเปล่าคำถามมากมายคุณก็ทำทุกวิถีทางที่อยู่ที่คุณจะจัดการได้คิดได้ไม่ว่าจะเป็นโทรหาเขาไม่เป็นว่าจะไลน์ไปไม่ว่าจะเป็น inbox ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่างมันอยู่บนหน้าตักที่คุณพยายามสื่อสารกับเขาอารมณ์ความรู้สึกของคุณก็เลยแบบฉันบอกไม่ถูกฉันก็จับต้นชนปลายไม่ถูกกับความเงียบครั้งนี้เหมือนกันเราไปดูกันนะคะว่าราศีของเขาและเธอคนนั้นที่โชคชะตาต้องการสื่อถึงคืออะไร ราศีโอ้โหเป็นพลังงานเดอะมูนเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนภาพคนนี่ครึ่งตัวนี่เต็มตัวเนาะราศีของเขานะคะจะเป็นคนที่อยู่ในราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ นี่คือคุณอาจจะเป็นเกณฑ์3ราศีนี้เข้ามาเกี่ยวพันนะคะกับดวงในคลิปนี้และในความเป็นนักษัตรนะคะนักษัตรของเขาจะเป็นกลุ่มของคนที่เกิดปีขานปีเถาะนะปีขานปีเถาะนะจ๊ะแล้วก็ปีมะเสงมะเมียมะโรงแล้วก็ชวดนะนี่คือนักษัตรที่เข้ามาเกี่ยวพันนะคะทีนี้ถ้าถามว่าอาจารย์เป็นไปได้ไหมเราตรงราศีอย่างเดียวได้ไหมตรงราศีอย่างเดียวได้บางคนคนใดคนหนึ่งที่คุณกำลังคิดถึงอยู่อาจจะตรงทั้ง ราศีก็ได้อาจจะตรงทั้งนักษัตรก็ได้ก็ถือว่าเป็นดวงสมพงษ์กันโอ้โหยิ่งต้องฟังให้จนจบ สิ้นสุดคลิปไปเลยเพราะว่ามันตรงทีเดียวตัวเลขสมพงษ์สัมพันธ์ที่อาจจะเป็นเขาเป็นเธอคนนั้นให้ชัดเจนมากขึ้นคือมีเลข5เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นจำนวนปีจำนวนเดือนจำนวนวันที่กำลังคบหาหรือเขาอาจจะมีความเกี่ยวพัน กับคำว่าวันพฤหัสเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออาจจะเป็นคนที่ เกี่ยวพันกับเดือนพฤษภาคมนะตัวเลข5เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเลขที่เขาเขียนในชื่อไลน์ของเขานะคะหรือว่าเป็นตัวเลขที่เขาชอบพิมพ์บ่อยๆเป็นตัวเลขวันเดือนปีเกิดอายุนะคะหรือเลขที่บ้านเลขที่ลงท้ายทะเบียนรถนะคะหรือว่าบัตรประชาชนหรือเป็นเลขที่เกี่ยวพันกับคุณกับเขานะคะทีนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าพลังงานที่เรากำลังจะทำนายทายทักกันอยู่นี้นะคะในไพ่ชุดใหม่ที่อาจารย์หยิบให้ดูนะคะนั่นหมายความว่าในตำแหน่งบรรทัดที่2ไม่ว่าคำพยากรณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นก็คือพลังงานที่คุณทำกับเขาเขาทำกับคุณมันอาจจะสลับสับเปลี่ยนในการพยากรณ์ได้นะคะจะไม่มุ่งหมายว่าจะต้องเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เป็นพลังงานของความสับสนในเวลานี้นะ ก่อนอื่นนะคะ คลิปนี้นะคะอาจจะเป็นอดีตของคุณที่ฟังแล้วอาจจะรู้สึกเสียน้ำตาได้หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่กำลังเป็นอยู่ในเวลานี้และอาจจะเป็นเรื่องราวที่กำลังคาบเกี่ยวกับอนาคตหรือมันอาจจะไม่ตรงคุณเลยก็ได้นะคะแต่คุณเข้ามาฟังด้วยพลังงานที่ชอบอะฉันชอบฟังฟังแล้วเพลินอะยินดีต้อนรับนะคะแต่คนที่เขาหัวจิตหัวใจกำลังอยู่ในอารมณ์นี้ฟังไปอาจมีน้ำตาเนาะอะ เรามาดูบรรทัดที่2กันค่ะ เราจะมารู้กันแล้วนะคะว่าเพราะอะไรเขาถึงเงียบไป ชาวธาตุดินว่ากันตามนี้ไพ่ในตำแหน่งแรกนะคะนั่นหมายความว่าการที่เขาเงียบไปเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเขารู้นะคะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคือการเงียบหาย แต่ไพ่7ดาบเนี่ยมันไม่ควรขึ้นมาในตำแหน่งของใบที่1ที่เป็นความตั้งใจแรกนั่นหมายความว่าเขาอาจจะมีความลับที่ซ่อนอยู่เก็บงำอำพรางหรือมีเรื่องราวบางอย่างที่เขาไม่อยากจะให้เราล่วงรู้หรืออาจจะไม่อยากติดต่อเราพูดคุยกับเราในเวลานี้ ความเงียบนี้จะเป็นความเงียบที่มันอยู่ในแผนการของเขาอะนะคะแต่อาจารย์อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิงถ้าเรารักใครสักคนนะคะโดยเฉพาะผู้ชายนะ ถ้าสนใจผู้หญิงขึ้นมาต่อให้ต้องล้มภูเขาทั้งลูกเขาก็จะ ทำให้มันได้เขาก็จะยอมนะเพราะว่าอะไรเวลาผู้ชายรักใครสักคนรักผู้หญิงเนี่ย มัน ยังไงเขาก็จะไม่หยุดนิ่งเงียบและจะไม่ติดต่อเราเป็นไปไม่ได้เลยนะอันนี้ฝากบอกไว้เป็นแนวทางนะคะผู้หญิงก็เช่นกันค่ะบางครั้งเนี่ยการเงียบหายไปก็คืออาจจะไปเจอเรื่องราวบางอย่างก็ได้เนาะเราไปดูใบที่2กันค่ะ ในส่วนนี้เรายังโฟกัสที่เพราะอะไรเขาถึงเงียบไปเนาะ อาจจะเขาเงียบไปตอนนี้ตอนแรกอะคุณไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก มันเหมือนกับคุณก็ใช้ชีวิตของคุณตามปกตินะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าการที่เขาหายไปคุณก็มองโลกในแง่บวกเนาะ อาจจะไปเรื่องงานเงียบไปกับบ้านของเขากำลังเรียนหนักกำลังทำงานยุ่งอยู่โอ้โหติดประชุมหนักมาก ต่อให้คุณจะต้องทำอะไรคนเดียวนะชาวธาตุดินอ่ะก็ไม่หวั่น ขอแค่ให้รู้ว่าคนรักเนี่ย เหนื่อยอยู่นะทำงานอยู่นะแต่อาจารย์มองว่า ถ้าใครอยากให้อาจารย์แปลแบบไปในทิศทางที่สวยงามอาจารย์จะแปลตามหน้าไพ่นะดังนั้นพลังงานของอาจารย์อ่ะมันก็จะส่งไปตามเรื่องราว ของดวงไพ่เนาะตอนนี้อาจารย์เหมือนกับว่าเขาคนนั้นนะคะ คนรักของคุณอ่ะมีลับลมคมในในขณะที่คุณอ่ะไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะคะค่อนข้างเชื่อใจเขาด้วยซ้ำ แต่ว่าคุณคำว่าเชื่อใจของเขาเนี่ย เชื่อใจเขาแล้วตัวคุณอ่ะก็มองว่าคุณจะไม่เป็นภาระให้กับ แฟนของคุณแน่นอนชาวธาตุดินจึงมีพลังงานที่ฉันสามารถทำอะไรคนเดียวได้ฉันไม่ต้องรอแฟนฉันแฟนฉันยุ่งงานฉันคิดบวกแฟนฉันเหนื่อยมากพอแล้วฉันทำอะไรคนเดียวได้ฉันก็จะทำฉันจะพยายามทำพยายามรบกวนเขาให้น้อยที่สุดนะคะชาวธาตุดินพยายามที่จะให้คู่รักของตัวเองเนี่ยได้ใช้เวลาอยู่กับการทำงานนู่นนี่นั่นโดยไม่ต้องมาเป็นห่วงอะไรเลยถ้าเป็นภรรยาก็แบบว่าดูแลอย่างดีอะค่ะ แต่สิ่งที่ชาวธาตุดินอะทำอยู่เนี่ยมันกลับส่งผลแปลกๆคือเฮ้ยมันเหมือนเราอยู่คนเดียว วันหนึ่งเริ่มรู้สึกตัวแล้วเหมือนเราทำอะไรทุกอย่างคนเดียวเลยแฮะเอ๊ะแล้วทำไมเราจะต้องทำอะไรคนเดียวตลอดเวลา ดูเขาไม่เป็นห่วงเป็นใยดูเขาแบบชิลสำหรับการที่เราต้องทำอะไรคนเดียวแล้วแต่จริงๆแล้วมันมาจากเหตุผลว่าเราไม่อยากให้เขาเหนื่อยนะเราจึงสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่กลายเป็นว่า เราต้องทำอะไรคนเดียวมาโดยตลอดโดยไม่รู้ตัวนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า คู่รักของคุณน่ะกำลังมองว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วคุณทำอะไรได้ดังนั้นคู่รักของคุณจึงไปใช้เวลาอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเขาวิถีชีวิตการงานนู่นนี่นั่นและเริ่มไม่รายงานคุณเริ่มไม่บอกคุณนะคะ และความรักมันก็เริ่มสับสน สับสนในที่นี้คือเขาก็สับสนในความสัมพันธ์ ตัวคุณนะคะชาวธาตุดินก็กำลังสับสนในความสัมพันธ์นะ เพราะต่างคนต่างเหมือนกับว่า เริ่มไม่ใช่เขาเรียกว่ามันคู่รักมันควรจะทำอะไรด้วยกันบ้างไหมแต่ไปไปมาๆกลายเป็นว่าเราต่างคนต่างทำเราต่างคนต่าง จัดการชีวิตแล้วเรา บอกแฟนแต่แฟนเราเงียบไปแต่แฟนไม่เห็นบอกอะไรเรามั้งเลยเวลาที่เขาไปไหนหรือทำอะไรทำไมเราต้องมารู้ที่หลังเสมอทำไมเราจะต้องมารู้ตอนสุดท้ายเสมอนี่คือสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกสับสนในความรู้สึก แต่คุณก็ยังเป็นคนที่ดีนะชาวธาตุดินนะ จริงๆแล้วลับลมคมในอาจารย์เปิดจนครบ10ใบนะ อาจารย์มองว่า ลับลมคมในที่แฟนคุณมีหรือการเงียบไปของแฟนคุณเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการที่เขาไม่อยากจะบอกคุณเพราะเขารู้สึกว่าการบอกคุณเนี่ยในบางเรื่องที่เขาไปทำเนี่ยคุณอาจจะไม่เห็นด้วยแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากให้คุณจะต้องมีปัญหานะคะและเวลาที่ตัวชาวธาตุดินน่ะทำอะไรก็ตามเนี่ยแฟนของคุณน่ะก็มองว่า คุณเป็นคนเก่งนะ แล้วการที่เขาเงียบไปก็เขามองว่าคุณเก่งพอที่จะดูแลตัวเองได้การที่เขาไม่โทรไปนั่นหมายความว่าเขาก็ไปทำในกิจกรรมของเขาจนบางครั้งเขาลืมไปว่าคุณน่ะเป็นคนรักที่เขาควรจะโทรเช็คบ้างแต่เขามองว่าคุณเก่งทำอะไรคนเดียวได้แล้วสุดท้ายแฟนคุณก็มองว่าเดี๋ยวคุณนั่นแหละต้องเป็นฝ่ายโทรหาเขาเดี๋ยวคุณนั่นแหละก็ต้องเป็นฝ่ายไลน์หาเขาเพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องติดต่อ อาจจะเป็นเพราะว่าชาวธาตุดินเนี่ยดูแลเขาดีจัดเกินไป มองเขาให้เขาได้มีเวลาของตัวเองมากจนเกินไปจนตัวเองเนี่ยเริ่มมาสะดุ้งเอาตอนที่พอมองย้อนกลับไปเฮ้ยกลายเป็นว่าฉันอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวโดยตลอดโดยแฟนเริ่มไม่ห่วงฉันแล้วถามว่าเก่งไหมคุณเก่งถามว่าดีไหมคุณก็อยากให้เขาสนใจคุณบ้างนะคะต่างคนต่างทำค่ะต่างคนต่างไปต่างคนต่างยุ่งแต่ตัวแฟนของคุณก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักอยู่เสมอนะคะแฟนคุณเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะบนพื้นฐานของตัวเองนะคะและเขาก็ให้อิสระกับคุณด้วยและใบนี้คือ8ดาบมืด8ด้านตรงนี้คืออะไรคือตอนนี้คุณเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เป็นอยู่ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันคือความรักและความเป็นห่วงความเป็นของกันและกันในแนวทางของคู่รักหรือเปล่าเพราะว่ากลายเป็นว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วกลางคืนกลับมาอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้คุยกันอีก ฉันก็ไปเสริมฉันก็อาบน้ำเขาก็เล่นเกมพอเขานอนเรากินคือมันเหมือนกับว่า พอเรามาอยู่ด้วยกันมันไม่มีเรื่องจะคุยต่างคนก็ต่างก้มหน้าอยู่กับมือถือกับสิ่งที่ตัวเองสนใจและพอตอนเช้าก็ต่างคนก็ต่างไปทำงาน แล้วต่างคนก็ต่างไม่ได้ติดต่อกันเพราะอะไรเพราะมองว่ามันเป็นวัฏจักร อันเนี้ยอาจารย์มองว่าชาวธาตุดินอาจจะมีปัญหาเรื่องการบริหารความรักแต่ไม่ใช่ธาตุดินคนเดียวแฟนของคุณด้วย ที่เป็นคู่ของคุณด้วยนะคะอาจารย์มองว่าต่างคนต่างทำแล้ว คุณมาสะดุ้งว่าตัวเองเหมือนอยู่คนเดียว อันนี้ต้องรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาจารย์มันมีบุคคลที่3ไหมแต่ตามตำแหน่งของไพ่เนี่ยบุคคลที่3มันไม่มีนะแต่มันมี จุดหนึ่งของแฟนของคุณที่เงียบไปคือ เขารู้สึกว่าไม่ต้องเป็นห่วงคุณอันนี้ยิ่งน่ากลัว ถ้ารักกันแล้วไม่ห่วงกันจะรักกันทำไม ถูกไหมดังนั้นต้องปรับจูนความรู้สึกเดี๋ยวนี้มันจึงไปต่อได้แต่ถ้าคุณไม่ปรับจูนนะคะความรักของคุณพลังงานด้านความรู้สึกซึ่งกันและกันจะติดลบเพราะตอนนี้ไม่ค่อยบอกกันแล้วคุณลุยของคุณอยู่คนเดียวนะและเขาก็มองว่าคุณเก่งและเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนรักของเขาทีนี้เขาอยากไปไหนทำอะไรมันไม่มีคุณแล้วเพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันอันนี้ต้องคุยกันใหม่นะเพราะความรักมันต้องมีช่วงเวลาที่ต้องแชร์ความรู้สึกนะคะไม่ใช่ต่างคนต่างกลับมาแล้วมาแชร์กันตอนที่เราต้องการมีเซ็กอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าพลังงานของการเงียบหายไปด้วยคลิปนี้มันเป็นคนไกลเป็นความรักทางไกล เป็นความรักออนไลน์อยู่คนละทวีปอยู่คนละประเทศอยู่คนละเขตจังหวัดอำเภออาจารย์ก็มองว่าความรักแบบนี้มันกำลัง อยู่ในจุดของการจืดชืดอิ่มตัวสูงนะ อ่ะไปต่อค่ะเรารู้ขนาดนี้เราจะยอมไหมเราไม่ยอมหรอกค่ะเรามาดูว่าเราควรตัดสินใจอย่างไรนะคะอาจารย์ใช้ไพ่ชุดใหม่เนาะอาจารย์วาสนามองว่าความรักของคุณเนี่ยตอนนี้ ไพ่ใบนี้มันกำลังบ่งบอกว่า ฉันจับต้นชนปลายไม่ถูกสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่นี่คืออะไร ส่วนพลังงานของคู่รักของคุณมันก็ไม่ได้มีดวงของความรักมันมีความคิดมากความกังวลใจและเขาก็ไปโฟกัสเรื่องของการงาน ทีนี้พอมาดูเส้นทางของความรักของเขาเนี่ยเขามองว่าเราต่างคนต่างแยกกันทำก็ได้แต่ว่าทีนี้เขาทำอะไรแล้วเขาไม่บอกเราเลยอ่ะอันนี้คืออันตรายนะ มาเรามาดูกันค่ะว่าเราควรจะทำยังไงต่อไปนะคะนี่คือไพ่ของคุณแล้วนะอ่านใจคุณเป็น The Empress ค่ะเขาก็คิดว่าคุณเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ The Empress ก็คือ ของตายแหละพูดง่ายๆ แล้วคุณก็ไม่คิดจะมีเขามองว่าคุณยังไงก็ไม่ได้มีใครอยู่แล้วไม่เห็นจะต้องห่วงเรื่องนี้เลยก็ปล่อยผ่านให้คุณที่ได้ใช้ชีวิตเลยในขณะเดียวกันเขาก็ได้ใช้ชีวิตของเขาไปด้วยแต่เราก็มีสถานะของความรักไงแต่ว่ามันไม่บอกกันดิเวลาไปไหนเราเริ่มไม่บอกอันนี้มันคือสิ่งที่มันไม่โอเค ไพ่ห้าดาบคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละนะคะชาวธาตุดินเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันใช่คุณใจดีให้เขาไปทำนู่นทำนี่แต่ตอนนี้ การกระทำบางอย่างมันกำลังทำให้คุณ อึดอัดใจ แล้วก็ กังวลใจว่าความรักของเราอ่ะ บางทีอ่ะมันอาจจะจบลงด้วยความเงียบของเขาเนี่ยมันทำให้เราจบโดยที่มันอาจจะไม่มีมือที่สามแต่เป็นเพราะว่าเราเบื่อและเหนื่อยหน่ายกันไปเองหรือเปล่ามันอิ่มตัวหรือเปล่าอันนี้เข้าสู่ปีอาถรรพ์ของการคบหาหรือเปล่าก็ไม่รู้ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะแล้วเราจะทำยังไงล่ะอาจารย์ อุ้ยไพ่สเตนไพ่โสดด้วยนะ อันนี้ไม่ได้ค่ะอันนี้ต้องบำรุงความรักคุณจะต้องเปลี่ยนสถานที่ดีไหมเดี๋ยวอาจารย์ขอดูไพ่นิดหนึ่ง คุณจะต้องมีกิจวัตรทำคุณจะต้องเปลี่ยนสถานที่คุณจะต้องไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างนะคะไม่งั้นตอนนี้สถานะคือคู่รักแต่การใช้ชีวิตคือคนโสด ต่างคนต่างไปอย่างนี้ไม่ได้หากิจกรรมทำร่วมกันนะคะจะช่วยฟื้นฟูความรัก The Moon มาแล้วค่ะใบเดียวกันเลย คือกังวลใจแล้วก็คิดมาก เขาแฟนของคุณที่เงียบไปเนี่ยหมายถึงว่าเขาก็สบายกับชีวิตนะแต่เขาก็มองว่า เขาก็คิดถึงคุณแหละแต่เขามองว่าคุณจะคิดอะไรมากไหมอ่ะในเมื่อคุณไม่พูดเนาะแฟนคุณเขาก็เลยแบบก็คงไม่เป็นไรอย่างเงี้ย พอไม่เป็นไรบ่อยๆเข้ามันกลายเป็นไปไหนเราไม่บอกไง ความเงียบของเขาเป็นความเงียบที่ เขาทำจนชินนะคะดาบหนึ่งค่ะต้องพูดคุยกันอย่างชัดเจนนะคะว่าจุดหมายปลายทางของความรักของเราคือการที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกันใช่ไหมเราจะแต่งงานในอนาคตใช่ไหมเราจะทำธุรกิจร่วมกันใช่ไหมหรือว่าเราจะมีลูกด้วยกันใช่ไหมแล้วตอนนี้เรามีลูกแล้วนะเราจะพาลูกไปไหนคือต้องมีกิจกรรมทำต้องปฏิวัติความรักให้มันดูเร่าร้อนให้มันดูแบบว่ามีอะไรให้น่าค้นหาเติมเชื้อเพลิงหน่อยนะคะ The World ค่ะโลกใบนี้มันจะเหลือแค่คุณคนเดียวไม่ได้นะ เราต้องมานั่งคุยกันว่าโลกของคุณมีฉันอยู่ใช่ไหมและในโลกของความรักของฉันก็มีคุณอยู่ เราต้องมาแชร์ความรู้สึกกันให้มากกว่านี้นะ8ดาบอีกแล้วค่ะในตำแหน่งเดียวกันกับไพ่ของเขาตอนนี้มืดมนทั้งคู่ความรักดูมืดมนเขาก็รู้สึกว่าความรักเขาดูนิ่งดูจืดชืดตัวคุณก็เช่นกันทีนี้ถามว่าคุณเคยทะเลาะกันบ้างไหมไพ่มันมีในตำแหน่งที่ ทะเลาะกันเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องมากกว่าแต่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องหนักหนาสาหัสที่จะต้องแบบว่า ยุติความสัมพันธ์นะเป็นการจุดอิ่มตัวของความสัมพันธ์ในการเงียบไปมากกว่าออนไลน์ก็มีการสื่อสารออนไลน์อยู่บ้างนะคือมีการทักไลน์กันบ้างแต่เป็นมันก็ทำให้คุณอบอุ่นใจนะขอแค่ทักไลน์กลับหรือว่าอ่านไลน์ทันทีแล้วก็อาจจะไม่ต้องตอบก็ได้หรือส่งสติกเกอร์อะไรก็ได้ อาจารย์มองว่าคู่นี้ยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่3นะการเงียบไปของเขาคือความเบื่อความเคยชินและการใช้ชีวิตอย่างอิสระไม่บอกคุณในขณะเดียวกันคุณก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยากให้เขาได้โฟกัสเรื่องของ ชีวิตของเขามันเลยกลายเป็นว่าเขาเคยชินและเรามาสะดุ้งอีกทีก็คือเอ๊ะเราสองคนสถานะคือคู่รักแต่การใช้ชีวิตมันดูแบบไม่ใช่นะอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วแหละดังนั้นต้องปรับจูนเนาะแล้วก็หันหน้าเข้าหากันแล้วก็คุยในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่แล้วก็ต้องมีวันเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาแชร์ความรู้สึกของกันและกัน กำหนดไปเลยค่ะดาบหนึ่งว่าวันนี้เราจะคุยกันช่วง2 ทุ่มนะคะทุก วันเว้นวันก็ได้หรือว่าทุกวัน2 ทุ่มอย่างน้อย20 นาทีเราต้องทักทายกันนะหรือว่าส่งสติกเกอร์นะให้รู้ว่าเราทั้งคู่มีความสุขหรือว่าถ้าเรากลับมาเราจะต้องมานั่งคุยกันสัพเพเหระสัก20 นาทีก่อนแยกย้ายกันไปทำตามอะไรตามใจตัวเองอย่างเงี้ยค่ะต้องจูนความรักกันใหม่นะคะอาจารย์มองว่าคู่นี้ไม่ได้มีปัญหาความเงียบคือความเคยชินความเคยชินทำให้เกิดความเบื่อหน่ายอันนี้สิน่ากลัวอย่าให้ไปถึงขั้นนั้น แล้วอย่าให้ไปถึงขั้นว่าเป็นของตายที่ไม่ต้องแสดงออกอะไรก็ได้เขาก็อยู่ได้เนี่ยอันนี้ยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่นั่นคือสุดทางละอาจารย์มองว่า ยังคงรักษาสถานภาพของความรักได้นะเพียงแต่ว่าต้องปรับจูนกันมากๆหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ได้แง่คิดนะคะใครแชร์เป็นพลังงานออกไป ก็ช่วยกันเตือนใจเนาะแชร์ให้ผู้คนนะคะ ได้ดูคลิปได้เข้าใจก็เป็นพลังงานที่ดีค่ะใครกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณก็ขอบคุณมากๆมั่งมีสีสุขมีความรักแล้วก็มีความสุขอย่างเต็มเปี่ยมนะคะกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณเอ็นดูอาจารย์โดยตรงนะอ่ะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันคลิปหน้าว่า เราจะมีหัวข้ออะไรที่มันเป็นเรื่องราวของการจี้จุดของความสัมพันธ์ บางทีการตัดสินใจตามไพ่เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้คุณได้มีแง่คิดที่ดี หรือการลองคิดตามดวงชะตา ก็อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจในอนาคตได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะอาจารย์วาสนาเคียงข้างนะ สวัสดีค่ะ